สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาพูดถึงคุณให้คนอื่นฟังว่ายังไง อืม เขาบอกว่าตัวเขาอ่ะ เป็นคนที่ ทิ้งคุณ เป็นคนที่จากคุณมา และทำให้คุณเสียใจ ทั้งทั้งที่ ทั้งทั้งที่ คุณเนี่ยรักเขามาก คุณดีกับเขามาก คุณรักเขามาก รักแบบหมดใจ รักล้นใจเลย เขารู้นะ แต่เป็นตัวเขาเองที่ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณผิดหวัง เขารู้ว่าคุณ ต้องเจ็บปวดเพราะเขาอะ เป็นตัวเขาเองที่ลังเล ที่ลังเล ที่เลือกไม่ได้ ที่ตัดสินใจไม่เด็ดขาด ทั้งๆที่ เอาจริงๆแล้วตัวเขาเองเนี่ย เขารักคุณนะ แต่เขากลับไปเลือกอีกทางหนึ่ง หรือเลือกอีกคนหนึ่งอะ คือมันเป็นไปได้ทั้ง ทั้งว่าเขาไปเลือกคนอื่น หรือเขาไปเลือกสิ่งอื่น ที่ไม่ใช่คุณ เขามาเลือกสิ่งอื่น หมายความว่าเขาอาจจะเลือก เลือกครอบครัว หรือเลือกงานของเขา เลือกชีวิตส่วนตัวของเขา หรืออะไรแบบนี้ค่ะ ที่ ที่ไม่เกี่ยวกับบุคคลน่ะ ไม่เกี่ยวกับมือที่สาม ไม่เกี่ยวกับเรื่องของชู้สาวอะไรอย่างเงี้ย เออ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือเขาอาจจะมีอีกคนหนึ่ง แล้วเขาไปเลือกอีกคนหนึ่ง ไม่ดู ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแหละ ทั้งๆที่ในใจของเขาอ่ะ เขาก็ เหมือนจะเทมาทางคุณนะ ใจเขาก็รักคุณนะ คุณก็เป็นคนที่ เอ่อ สำคัญมากๆสำหรับเขาอ่ะ แล้วไม่ว่ามันจะผ่านไปนานแค่ไหน เขาก็ ยังไม่เคยลืมคุณ คุณก็ยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขา แต่ไม่รู้ว่าณตอนนั้นเวลานั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมใจเขาถึงแบบ ตัดสินใจไปแบบนั้น เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่น่ารัก อบอ้อมอารีใจดี แล้วคุณก็แบบจริงใจบริสุทธิ์ใจให้กับเขามากๆ คุณดีกับเขามากๆ ดูแลเขาอย่างดี คุณเป็นคนที่ อ่อนโยนมากๆอ่ะ รักและห่วงใยเขา ตอนที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะ เขารับรู้ได้เลยถึงความ ความรักที่คุณให้เขา เขารับรู้ได้ถึงความ ความใจดีมีเมตตาของคุณอะความเมตตากรุณาที่คุณมีให้เขาอะไม่ว่าเขาจะทำผิดอะไรสักเท่าไหร่ จะมีนิสัยแย่ๆยังไง คุณก็เหมือนเป็นคนที่ให้อภัยเขาได้ทุกครั้ง แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณอะจริงจัง จริงใจ แล้วก็มั่นคงกับเขามากๆ คุณ คุณดูเป็นคนอ่อนโยน เขาบอกว่าเขาบอกคนอื่นอะนะว่าคุณน่ะเป็นเอ่อเป็นคนที่อ่อนโยน ดูเป็นคนอ่อนโยน แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ดูมีวุฒิภาวะมากกว่าเขาด้วยซ้ำ เอ่อ เป็นคนที่เขารู้สึกไว้ใจ และสามารถ สามารถพักพิงที่คุณได้อะ เวลาที่เขามีปัญหา เวลาที่เขาเหนื่อย เขาสามารถที่จะ เขาสามารถที่จะพักอยู่ที่คุณอะ คุณเหมือนเป็น เป็นพื้นที่ที่ safe zone สำหรับเขา อืม เก้าเหรียญเก้าถ้วย สี่ดาบ เขาบอกคนอื่นนะว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ perfect ด้วยซ้ำ ดีมากๆ ดีกว่าเขาอีก คุณไม่จำเป็นต้องมาเลือกเขาก็ได้ คุณสามารถเลือกคนที่ดีกว่าเขาก็ได้ แต่คุณก็ยังรักเขา แล้วคุณก็ยังดีกับเขามากๆด้วย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เพียบพร้อม ครบเครื่อง สมบูรณ์แบบ อืม มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบแบบเต็มร้อย แต่คำว่าสมบูรณ์แบบในที่นี้ก็คือ ก็ถือว่าดีในหลายๆด้าน เรียกว่าก็แทบจะไม่มี ไม่มีข้อติอะ เออ ไม่มีอะไรที่ต้องแบบว่า มันอาจจะแบบไม่ได้เลิศเลอ perfect อะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม แต่ว่าข้อเสียของคุณก็น้อยมากอะไรอย่างเงี้ย มีครบนะคะ ครบทุกอย่าง แถมยังเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนที่สบายสบายอ่ะ ไม่ ไม่วุ่นวาย ไม่ยุ่งอะไรกับใคร ใช้ชีวิตแบบสันโดษได้ อยู่คนเดียวได้ แล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวเองได้ ไม่ใช่แค่กับตัวเอง แต่กับคนรอบข้าง คุณมีพลังในการ ฮีลลิ่ง ด้วย ก็คือคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่มี Positive mind อะ positive thinking อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใกล้คุณอะมักจะได้รับพลังงานบวกไปด้วย เพราะว่าคุณเป็นคนคิดบวก เป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นคนจิตใจดี มันเป็นพลังงานเย็นๆนะคะ แล้วคุณสามารถส่งผ่านไปให้ผู้อื่น ไปให้คนที่อยู่ ใกล้ๆกับคุณ คนรอบๆตัวคุณ เวลาใครมีทุกข์มา มีปัญหามาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ช่วยได้อะ ช่วยแบบ ช่วยให้เขาสงบลง อืม รวมทั้งตัวคุณเองด้วย ตัวคุณน่ะค่อนข้างเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองนะ แต่ไม่โอ้อวด มีดีอยู่ในตัว แล้วก็มั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบหยิ่งผยอง ไม่ถึงขั้นแบบก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ถึงขั้นแบบอีโก้จัดจนกลายเป็นคนดื้อ เพราะคุณ คุณดูไม่ใช่คนดื้ออะ ทั้งๆที่คุณ ถ้าคุณจะดื้อคุณก็ดื้อได้นะ คุณสามารถทำได้ แต่ แต่คุณไม่ทำ เพราะคุณค่อนข้างเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ เป็นคนง่ายๆ เป็นคนสบายๆ อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนไม่หยิ่งไม่ถือตัวด้วย อืม น่ารัก เขาบอกว่าเขาอะ อุ๊ย อุ๊ย เขาอยากกลับมาหาคุณนะ เขาอยากจะกลับมาสานต่อกับคุณ เขารักคุณ และเร็วๆเนี้ยเขาอาจจะติดต่อคุณมา หรือบางคนเขาอาจจะติดต่อคุณมาแล้วก็ได้ อืม เขาจะติดต่อคุณมาเพื่อพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจ เพื่อกลับมาแก้ไขกลับมาซ่อมแซมอะไรที่มันพังอะไรที่มันพลาดไป และครั้งเนี้ยเขามาแบบ จริงจังอะ เขาอยากจะจริงจังกับคุณ เขาปรึกษากับเพื่อน อาจจะไม่เชิงปรึกษาหรอก แต่เขาก็อาจจะพูดให้คนอื่น คนอื่นๆฟังอะว่า ถ้าเขาจะจริงจังกับใครสักคนนะ คนคนนั้นอะคือคุณ คนที่เขาอยากจะอยู่ด้วย คนที่เขาอยากจะจริงจังด้วย อยากจะใช้ชีวิตด้วย และ เขาจะลองติดต่อคุณดู เขาจะลองพูดคุยกับคุณดู ไม่รู้ล่ะว่าคุณจะคิดยังไง ไม่รู้ล่ะว่าคุณจะเห็นด้วยไหม แต่ว่ายังไงก็ต้องลองคุยดูก่อน อืม เขาบอกกับคนอื่นๆว่าอย่างนี้ และเรามองว่าเร็วๆเนี้ยไม่นานนะคะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมา โอเค ประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ